โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิ
มหาชนคนไม่สนิ
ท
ท
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีกลุ่มชื่อว่า เค ดี ดี ครับ
มันก็จะมีการรับน้องกันเกิดขึ้น ครับโดยการที่ต้องดื่มให้ได้แบบเยอะๆสามสิบวิ
สามสิบวิครับ
พูดง่ายๆเลยว่าแตกเต็มพื้น พี่ฮันนั่งโกยน้องนี้ นั่งโกยเอาที่เช็ด
ถ้ารุ่นพี่สองคนสมัครไปหูรูดพี่สองคนก็ไม่ดีเลยนะ
ไอ้ตั้มเนี่ยเวลามันดื่มอ่ะ
ครับ
มันจะแปลงร่างนะสมมุตินั่งดื่มกันดื่มเสร็จไปกินข้าวที่ร้านข้าวต้มผมเป็นตั้มนะกินปุ๊บหันไป มันได้ขนาดนี้เลย
เที่ยวกันแบบนี้ตอนหนุ่มๆเลยหมายความว่าตอนที่แบบเต็มที่อ่ะ
ครับ
โสดอยู่เงี้ย
เราย้อนกลับไปในอดีตนะ
ย้อนกลับไปในอดีตไม่ได้คุยถึงตอนนี้
ย้อนกลับไปในอดีตเพื่อความสบายใจของทั้งสองคน
ใครเจ้าชู้กว่ากัน
เออ
ผมว่าพี่ฮันโอ้
โอ้โหไอ้น้องเลว
แล้วพี่ใหญ่
ขอบคุณครับที่พูด
ใช่ไหม
พี่ใหญ่
แทน
พี่ใหญ่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะพี่ใหญ่ก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่ใหญ่เขาก็เออเออเอาเอาเอาเดี๋ยวให้มันว่ามาก่อนเออเอา
คุณคิดใช่ไหม เออ
ผมว่านะ ผมกับพี่ฮันคนละแบบผมมาโชงช่าง
อ่าอ่าแนวชงชาง
ผมว่าโชงช่างชัดเลยรู้ว่าไอ้นี่มันกำลังสนใจใคร พี่ฮันเนี่ยสายเงียบ
อ๋อคุณกำลังเปรียบถ้าอยู่ในเซเรนเกตตี้คุณคือไฮยีน่า
ครับว้าหลักว่า
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปแต่มันจะมีพวกเสือดาวที่คาบไปกินบนต้นไม้
เออไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
คุณกำลังหมายความว่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
โอ้โหเห็นภาพมากเลยอ่ะ
เสือดาวเสือห้าดาวเลยให้ห้าดาวเลย
เห็นเห็นภาพเลย
ให้ห้าดาวเลย
โอ้ย
ไหนเล่าให้ฟังซิว่ามันเป็นยังไง
ผมนี่รายการมันจบยัง
แล้วมีตั้งหลายวัน
ถามคำเดียวก่อนว่าเรื่องอดีตมีผลต่อปัจจุบันไหม
เออ อุ้ยดีเลยนาน
นี่ นี่
ดีเลยนาน
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เอาไป
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาอย่างนี้ รับรองเลยนะเรื่องอดีตมีผลต่อปัจจุบันไหมมีแน่นอนว่ามี
แน่นอน ไม่ต้องถามเลยตั้ม
งั้นพี่เล่าเรื่องของผมดีกว่า
ไม่ผมว่าผมว่าจริงๆมันเล่าได้
หาไว้เลยหลุด
ครับ
เพราะว่าอดีตก็คืออดีต
โอเค
นะฮะแต่ถ้า
อ่า
อืมอืมเชื่อเชื่อพี่เชื่อพี่แต่งแล้วยังเล่าไม่ได้เลยเชื่อพี่
สมมติมีถ้าสมมติมีมัน
เชื่อพี่มันจะกลับมากัด
เอา ลองดูลองดู
ต่อดง
ไม่ก็สอบๆ
อ่า
สอบสอบสิอาตั้มเล่าสอบสอบ
หมายถึงว่าอ่าก็คือ
เอาจริงสำหรับผมเนี่ย
นี่นี่เบาสุดนะครับท่านผู้ชม นี่เบาสุด
มามามาเท่าไหนเดี๋ยวมันกลับเท่านั้นครับ
แมตช์หนึ่งผมรู้สึกว่าพี่ผมอะผมเริ่มจับได้ว่าพี่ผมอะสายเงียบ
อ่า
คือมันแบบ ผมไม่เคยรู้มาก่อนอย่างนี้ดีกว่าแล้วผมเพิ่งมารู้แบบคาตาวันนั้น คือจะมีผู้หญิงคนหนึ่งผมก็ชอบมากคนนี้แบบโหขาวแบบดีเลยของดีแล้วผมชื่นชอบมากคนนี้เล็งไว้นานแล้ว
อ่า
เสร็จปั๊บมีวันหนึ่งไปทองหล่อผมไปเจอ
ไอ้ยักษ์
ผมไปเจอผมแบบคุยมาด้วย ร้านนี้มาด้วยแต่วันนี้ต้องต้องเผด็จศึกหน่อยแล้วเพราะว่าเราเจอกันแบบตามแบบข้างนอกเราไม่เคยเจอกันตามร้านอย่างนี้
อ่า เจอกันหลายหนแล้วเจอกันหลายหนแล้ว
แมตช์นั้นเนี่ยเขาก็ไปด้วย
เนี่ย
ปุ๊บเฮ้ยเขามองมาทางโต๊ะเราเว้ยเอาแล้วว่าคืนนี้ต้องมีแล้วพักเดียวเท่านั้น
เอ้ยเอาแล้วเว้ ย อืม
พี่ฮั่นเดินจูงมือออกไปด้วยกันกับผู้หญิงคนนั้นใจผมเหมือนคนอกหัก เมื่อกี้ ไปแล้วไปคุยกันหน้าร้านเหมือนสนิทคุ้นเคยกันมาก่อนนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้เลยว่าพี่ชายผมเงียบและด้วยความที่ผมเนี่ย จะไม่ค่อยรู้เหตุการณ์อะไรของเขาหรอกแล้วผมก็จะมีเพื่อนผู้หญิงเยอะเหมือนกัน โอ้โหชื่อเสียงเรียงนามพี่เราเนี่ยมัน
เด็ดเลยใช่ไหม ชื่อเสียง
มันเกรียงไกร
เกรียงไกรด้วย
มันเกรียงมันเกรียงไกรมาก
อ่ะถ้างั้นผมถามคุณคิดดีแล้วเหรอที่มาออกรายการนี้ <laughs> มามากับตั้ม
อ๋ออ๋อคือมันเป็นอย่างนี้ฮะ คือตอนแรกอ่ะ
อืม
ผมอ่ะไม่ได้มากับมัน
อ่า เอาเอา
ไหนเล่าให้ฟังสิ
เอาพูดไปเลย
มันเป็นยังไงผมอยากรู้
พูดไปตามความเป็นจริงพูดไปตาม
เออ
คือตอนแรกอ่ะผมต้องมากับแกงส้ม
ความเป็นจริง อ่า
เราก็โอเค
ก็อีกเรื่องหนึ่งไงเวลาคุยกับแกงส้มมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็อีกเรื่องหนึ่ง ใช่เราก็เพราะว่าน้องเป็นเด็กแบบเด็กเรียบร้อย
อ่า ครับ
เราก็จะแบบอยู่ในเขาเรียกว่ามีความทรงจำที่ดีต่อกันเยอะ
บอก
ซึ่งเรื่องที่จะเล่าและเผากันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอะไรที่มันแบบเอ้ยมัน
อ่ะ
happy
ที่ทีมงานคุยข้อมูลกับผมนะ
อ่า อ่า
ที่ผมเผาแกงส้มก็มีเรื่องเอ่อแกงส้มเนี่ยเป็นคนไม่เปลี่ยนคอมพิวเตอร์
อ่า
ก็จะใช้โน้ตบุ๊ก
หูย
อุ้ย
เครื่องเดิมตลอด
โหดร้ายแล้ว
เฮ้ย
เออ
มีอะไรอีก
โอ้โหเรื่องเรื่อง
จะสนิทจะสนิทกับคนหรือจะจีบผู้หญิง
เรื่อง
อ่า
จะใช้คำนี้นะจะจีบผู้หญิงแกงส้มต้องแบบสนิทจากการเป็นเพื่อนแล้วก็จะเนียนๆไป
โอ้ย ไอ้ยาแรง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 
โอ้โห สอง
ใช่แล้ว
นี่นี่คือ แล้วไง
ผมอะเพิ่งมารู้ก่อนจะมาถ่ายเมื่อเมื่อคืนว่า
แวบเดียว แกงส้มไม่สบาย
แกงส้มไม่สบาย แล้วผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วไม่ได้ดูด้วยว่าจะเป็นใครมาต่อ
อ่า
แล้วก็ผมก็มาพอมาเสร็จอ๋อเห็นเป็นตั้มก็เลยพยายามคิดว่าเออต้องต้องเล่าเรื่องอะไร
อ่า
เล่าเรื่องอะไรนี่ไงผมบอกแล้วพอมันเข้า
นี่ไงแต่ว่าพอเห็นพอเห็นหน้าตั้มปั๊บอุทานคำแรกเลย
ถือซะว่านี่เป็นปีชงของเราฮั่น
อ๋อไม่ไม่ต้องถือครับ ชงจริงครับ
ชง
อือหือคุณฮั่นโดนเพื่อนซีเมาแรงขนาดนี้ บอกเลยครับว่าช่วงหน้า คุณตั้มโดนเอาคืนเป็นสองเท่าแน่ๆ เพราะวีรกรรมความเจ้าชู้ยังมีอีกเพียบ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชน คนไม่สนิท ของตั้มนี่เจ้าชู้ไหม
ของตั้มเจ้าชู้ไหม ใช้คำนิยามคำว่าเจ้าชู้ไม่ไม่ค่อยได้
อืม
เพราะว่าคนเจ้าชู้สำหรับผมนะเขาต้องรักเป็นด้วยไง
อ่า
แบบเฮ้ยเราเรารักคนนี้เท่านี้นะ
โอ้ยนี่ตายแน่ แค่จั่วมาก็แรงแล้วอะ
อ่า อ่า อ่า
บางบางทีมันไม่ทันได้รักเนาะป่าชั่วโมง
อ่า อ่า
มันมันมันแบบมันแบบว่าเฮ้ยคนนี้เรารักเท่านี้นะคนนี้เราอยากดูแลแบบนี้นะคนนี้เราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่าง
สองชั่วโมง
อ่า
เงี้ย นี่ผมสำหรับผมนะแต่สำหรับเขาอะผมว่าเขารักไม่เป็นเพราะว่าเขาแบบชั่วคู่ชั่วคราว
ครับ อืม
ประมาณแบบสิบห้านาทียี่สิบนาทีอย่างเงี้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยมันนอกจากเผาแล้วมันยังเป็นการทำร้ายจิตใจ ครับผม ว่ามาตั้มสิบห้านาที
เอฟ ทู โอ อ่ะ เอฟ ทู โอ อ่ะที่ให้ยืนถือ bucket อ่ะแล้วก็เวียนเปลี่ยนเหมือนเดินเข้าเซเว่นอ่ะ ตอนแต่สี่ทุ่มถึงตีสองอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
หาบัตรก็หาให้
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
บางทีบางทีมันต้องทำรอบด้วยป่า
ครับ
ต้องทำรอบ
เพราะบางทีมันเป็นงาน festival อะเนาะโอ้โหแล้วต้องบอกว่าการแบบไป festival ผู้หญิงจะแบบสวยๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับคนสวย
อันนี้เราเจ้าชู้หรือเราหื่นวะ
นี่ไงวิธีการที่เขาเล่าวิธีการที่เล่าเล่าเรื่องน้องอ่ะเขาน่ารักไหมล่ะ
ครับ เออ
ไม่เหมือนกันครับเพราะไอเนี่ยมันรักไม่เป็น ดูเขาเลี่ยงคำมาสวยมากเลย
ๆคือ แต่ไอตอนที่ผมพฤติกรรมแบบนั้นนะผมไม่เรียกว่าเจ้าชู้นะเพราะผมยังไม่มีแฟน
อ่าเขาเรียกว่ามองหาอ่า
ผมยังไม่รักใคร
อ๋อ
ผมยังไม่ได้รักใครยังไม่มีแฟน
ถูกต้อง
ผมก็เลยจากการที่ว่าดิวกับพี่ฮั่นแต่ต้นคืนเลยว่า
อืม
พี่ถ้าผมหายไปพี่ต้องกังวลนะเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่
อืม
ผมกลับมาเนี่ยพี่ฮั่นก็จะรู้แล้วว่าไปมาแล้วรอบนึง
อืม
ก็คือว่าไปแล้วหนึ่งคนเพราะว่าคอนโดอยู่
ไม่รู้ไม่รู้
เอาเหรอ
ไม่รู้อะไรเลยจนประมาณเที่ยงคืนกว่าเพิ่งรู้ตอนนั้นน่ะ จริงๆ
ครับก็ประมาณสามสี่รอบเดินไม่เป็นไร
คุณคุณแวบหายกลับมาแวบหายกลับมาเนี่ยสามสี่รอบจนถึงเที่ยงคืน
ครับมันเป็น
ซึ่งซึ่งฮั่นก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ครับ ก็มันมันเป็นงาน festival เขางาน festival เขามีจัดสามสามคืน มันก็ทำแบบเนี้ยทั้งสามคืนเหมือนมันเป็นเจ้าของงานอะตอนแรกอะผมไม่รู้จริงๆแต่พอผมผมผมเริ่มแบบ เอ๊ะทำไมรอคนเดียววะเพราะว่าตอนมาเราคือวันตอนที่ไปอะเราใส่เสื้อทีมใส่หมวกทีม
ครับ
แบบเหมือนเอออยากแบบ
ทำเสื้อครับ เค ดีดี
เยอะอยากให้มันดูเท่เข้าไปด้วยกัน <coughs> สรุป อยู่ๆผมก็อยู่คนเดียว แล้วผมก็ค่อยๆรู้สึกว่าเออมันไปไหนกันวะไอ้นี่กลับมากับ
อ่า
เอ๊ะตะกี้มันไม่ใช่อันนี้นี่หว่าก็เริ่มเริ่มคิดเอง
อืม
เริ่มคิดเองพอมันกลับมาไอ้พวกเครื่องดื่มที่เราถือไว้ให้มันก็ไม่กิน
อืม
มันก็พยายามไปหาสิ่งอื่น ผมก็รู้แล้วว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วทุกคนทำรอบกันหมดเลยฮะผมผมคิดว่าเป็นการมีเทศกาลตีกอล์ฟ
อืม
ทำรอบกันใหญ่เลย
เทศกาลตีกอล์ฟด้วย
อืม
ทำรอบกันใหญ่เลยโต๊ะโต๊ะเป็น center
อืม
เราอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวน้องมาไปไปวนกลับไปกลับมาแล้วแต่โอ
ใช่ครับ ใช่
แต่มันเป็นอดีตไปนานแล้วนะฮะ
้ มันเป็นอดีตนานมาก
ไปนานมากแล้วฮะ
อ่า
แต่ว่าทั้งสองคนคบกันมา
อืม
พอต่างฝ่ายต่างมีแฟนนิสัยเปลี่ยนไหม
เออเปลี่ยนไหม
ตั้มเริ่มก่อนเลย
ผมว่าพี่ฮั่นเปลี่ยน เปลี่ยนก็คือว่า ถ้าคนปัจจุบันนะผมผมกล้าพูดเลยว่าเขารักมากนะ ผมรู้สึกว่าเขารักและเขาก็ให้เกียรติ คนนี้มากผมรู้สึกว่าพี่ฮั่นเปลี่ยนไปในจุดนี้แบบ
ใช่
หรือว่าชวนไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะยึดพี่จีเป็นหลักก่อนว่าเฮ้ยเขาต้องตรงนี้ก่อนไหมถ้าเออแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะเขาจะเผลอๆเขาจะมาทาง
ควรไม่ควร เอาเพื่อนก่อน
พวกเราก่อนด้วยซ้ำเอออะไร
เอาเพื่อนเอาน้องก่อนไงก่อนแฟน
อันนี้ก็ทางที่ถูกดีมากอ่ะแล้วของคุณตั้มล่ะ
อย่างเงี้ย
เปลี่ยนผมว่าน้องเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าด้วยอาจจะมีแฟนด้วยแล้วก็เอ่อเริ่มมองถึง เอ่ออนาคตของการใช้ชีวิตมากขึ้นถามว่าทุกวันนี้ใจร้อนไหมผมว่าใจร้อนแต่เป็นการใจร้อนที่ยังมีเหตุผล <coughs> ในตัวเองอยู่เหมือนกันแล้วก็เขาเนี่ยไอเวลาเขาน้อยใจผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ผมจะไม่ค่อยพูดเพราะว่าผมคิดผมเป็นคนคิดว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเขาโตไปในเส้นทางที่ถูกต้องอ่ะ
อืม
เขาจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่าทำไมผมถึงไม่ได้ออกมาจอยกับเขาในทุกปาร์ตี้แล้วเพราะว่าผมมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบนะ
อืม
อ่ามีบ้านนะเริ่มแบบอยากวางแผนครอบครัวนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องให้เวลาในส่วนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้ผมก็เชื่อว่าเขาก็รู้แหละเพราะว่าเขาก็กำลังจะมีบ้านเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบก็ดีใจด้วยกับน้องแล้วบทสนทนาเมื่อก่อนเราก็จะคุยกันเรื่องแค่กินดื่มแต่ทุกวันนี้ก็จะคุยกันเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องบ้านอะไรเงี้ยอัปเดตกันมันก็เลยทำให้รู้ว่าเออทุกอย่างมันต่างไปอะไรเงี้ยครับ
แต่วันนี้นะชอบอย่างหนึ่งคือวันนี้ที่ทั้งคู่เล่าท่านผู้ชมต้องต้องคิดตามไปด้วยนะ
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นในอดีต
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนมันมีโอกาสที่จะก้าวพลาดหรือว่าทำอะไรที่มันแผลงๆกันแหละเด็กๆวัยรุ่นน่ะมันความคิดความอ่านมันยังไม่มีแต่เนี้ยเมื่อกี้ตอนที่เขาสรุปสองคนนะผมชอบนะ
อืม
ผมบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เขาเตรียมตัวแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วเขาเตรียมตัวที่จะมีบ้านมีครอบครัวมีอะไรไอ้เรื่องที่มาเล่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันเป็นอดีตเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสอะไรกับเรื่องนี้มาก
สนุกเอาเป็นเรื่อง
คือเด็กอะเด็กก็คือเด็กเยาวชนก็คือเยาวชนมันก็จะเป็นแบบนี้มันมีโอกาสพลาดไปได้
ดีแน่นอน นะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้โชคดีแบบนี้ตลอดเสมอมันเป็น
แต่สนุกและได้ข้อมูลอะไรมาเยอะมากผมบอกเลยว่าวันนี้ อันนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้มาก แต่ถ้าอยากพิสูจน์จริงๆว่าพวกเขาสนิทกันขนาดไหนนะเขาสามารถสื่อกันได้แบบดีมากๆเลยนะครับ
อ่า
กับเกมที่เราเตรียมไว้ให้ถ้าฮิตเพลงฮอต โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท สำหรับเกมในการพิสูจน์ความเป็นเพื่อนวันนี้กติกานะครับคุณสองคนจะต้องสื่อสารกันแล้วตอบเป็นชื่อเพลงให้ได้พูดอะไรก็ไม่ได้ร้องก็ไม่ได้มีแค่ท่าอย่างเดียว
มา อืม
ครับ
มันจะมีท่าประจำเพลงอยู่แล้วถูกป่ะ
อ่า
อ่าพอคุณทำท่าปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งตอบถูกได้หนึ่งคะแนน
ถ้าคุณทำถูกนะสิบห้าเพลงขึ้นไปนะ
อ่า ครับ
คุณมีสิทธิ์ลงโทษพิธีกรสองคนได้เลย
โดยการ
เอาไม้หนีบผ้าหนีบหน้าพวกผมเลย
แต่ถ้าผมทำไม่ได้
เออ ถ้าคุณทำผิดหรือทำไม่ถึงสิบห้า
ถ้าถ้า
ครับ
อ่า
ผมจะเอาไม้หนีบหนีบพวกคุณ
หนีบหน้าพวกคุณ
ดูซิว่าเขาจะได้สักกี่เพลงลองดูนะ
ครับ
ครับ
พร้อมเริ่ม
คนใจง่าย
ไม่ได้ผ่านครับ
ผ่านครับ
เอาเร็ว พูดอีกทีพูดอีกที
ครับผม
โอเคได้
Let's kill this love
โอ้โหเก่งว่ะ
เอาสิ สามแล้วครับ
เชบะ
โอ้โห
อะไรวะป๊อบจี
ไม่ใช่
บอบหยิบ
อะไรนะ อันนี้อะไร
ปลา
ปะ
ปลาปลา ปลา
พูดไม่ได้ด้วย
ปลาจิบปลาเจ้าปลา
ผ่านครับผ่านครับ โหผ่านครับ
หมดเวลาเอาแล้วเอาแล้วไม้หนีบไม้หนีบผมก็นึกว่าเพลงมันจะง่ายมีอันไหนบ้างรู้ไหม
โอ้ยาก
รักคือฝันไปสาวสาวฉลามชอบงับคุณ
เอาไปกินฉลามเหรอ
ฉลามชอบงับคุณไง
เธอลามาชอบงับคุณงับงับ
โอ้
เนี่ยผมกินเหล้าเยอะก็เป็นอย่างงี้ตั้ม <laughs> แล้วก็มีเชฟบะได้ไป Kill This Love พูดอีกที คาเฟอีนไม่เอาคาเฟอีน
คาเฟอีนเต้นไม่ได้
<laughs> คาเฟอีนหญิงลีนึกไม่ออก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูคนนี้เขารู้หมดทุกเพลง
โอ้ อ่ะอัปเดตก่อนครับว่าตอนนี้มีกี่ได้ไปแค่สี่เองฮะ สี่เพลงแต่คนนี้คือเซียนเพลง
สิบเอ็ดคุณต้องทำให้ได้
ครับ
หกสิบวินาทีพร้อมไหม
ครับ
หนึ่งสองสามอืม
คนละด้าน
อ๋อเหรอ
ไก่ไก่ อะไร
เอา
ไปก่อน ข้าว คืนนี้ได้กี่ครั้ง โตโน่ โตโน่
เพลงเพลง
เพลงอะไรอ่ะ โอ้ยไม่ได้
ครับ
ไม่รักไม่ต้อง
เออ
ลูกไลเลิฟ L O V E
เออ
เออได้
เฮ้ยครับ
ข้าม
อะไรอ่ะ
โอ้ชัดมาก
ข้าม ข้าม
จีนี่จ๋า
เออ เอาหมดเวลา
อันนี้คืออะไร
โอ้โห
นี่ Loving you too much so much very much
You too much so much very much right now
เมื่อกี้ได้ยังไงนะ
Loving you too นี่ป่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ นี่อันแรกเนี่ยผมชอบมากเลยเขาถอดรองเท้าออกมาเลย
ฮะ อันไหน อันไหน
อันนี้คืออะไร
นะ
คืออะไรฮะเพลงอะไร
ครับ
กากา
ปามี่ปามี่ถอดรองเท้า
ถอดเออใช่ใช่ปามี่
ปามี่
แล้วตีปีกเลย
ต้องถอด เออมีกากากา
แล้วตีปีกเลยกากากา
อุ้ยอันนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยาก
จิจ้า
พี่โน่ไง อย่ามาจี้ใจมันมาก
จิจ้ามันมากไปซิลิฟู
โอ้ไม่รู้ไม่ได้ดูไง
เออ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็ต่างฝ่ายต่างได้คนละสี่คะแนนบวกกันเป็นแปดคะแนนนะครับแล้วก็โบนัสที่แจกให้อีกเจ็ดคะแนนรวมเป็นสิบห้าคะแนนไม่โดนลงโทษทั้งคู่
เสมอกัน
โอ้โหสุดยอด อันนี้อันนี้นั่งดูแบบจริงเหรอเป็นพิธีกรทำอย่างนี้ได้ด้วยใช่ทำอย่างนี้ได้ด้วย
ทำได้หมด รายการเราอยากทำอะไรเราก็ทำ
อยากทำอะไรก็ท
อ๋อโอเคครับ
อ่าอ่า
ำเอ อผมว่าจริงๆแล้วผมเห็นถึงความสนิทแล้วก็สิ่งที่เขาเนี่ยสื่อสารกันขนาดไม่มีเสียงตะกี้ได้ท่าเยอะเลยท่าท่านี่แค่ท่าเพลงนะฮะนี่ยังไม่รวมถึงชีวิตประจำวันที่ท่าเขาจะเยอะขนาดไหนเลยนะ
ร้อยแปด
ร้อยแปดร้อยร้อยแปดครับผม
เออ
ฝากช่องทางการติดตามของพวกคุณดีกว่า
เออคุณอยากจะโปรโมทอะไรคุณท่าน
ครับผมก็ตอนนี้นะฮะก็ทำเพลงเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วชื่อเพลงว่าชอบตัวเองนะครับผมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะได้ฟังกันยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับเอาละครับของคุณตั้มครับ
ครับ ของผมก็จริงๆมีรายการนะครับมีรายการที่ทำอยู่นะครับมีหลายรายการเลยก็ติดตาม Instagram ผมก็ได้นะฮะจะได้อัปเดตผลงานกันทั้งนั้นครับผม
เออ
T U M I D O L underscore T S เก้าครับ
เอาวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับขอบคุณน้องๆทั้งสองสนุกมากๆเลยนะพบกันใหม่ครับเวลาดีเวลาเดิมของเรานะครับ
ครับขอบคุณครับครับ
สิบโมงห้าสิบห้านาทีในรายการโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทสวัสดีคร
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่ สนิ ทวันนี้สวัสดีครัับ
บ
ช่วงเมาเผาเพื่อนครับ
คุณต้นหอมเคยยืมเงินตอนนั้นไปซื้อรถ
สองล้านเองไม่ใช่เยอะอะไร
คุณจะซื้อบ้านให้ต้นหอมใหม่ใช่ไหม
เฮ้ยเซอร์ไพรส์เหรอ
เวลาเขามีปัญหากับแฟนเขาอะมันมาคุทั้งกองไหม
ไม่มีมันจะพูดมั่วไปเรื่อยแต่ว่ามันยังไม่ได้พัฒนา
ห่างกันสิบสองปีนี่อยู่ในวงการไหม
เคยทำงานอยู่บ้างในวงการ
อ๋อ
อ่าเขียนข่าวเลยนะเอาละเว้ย
แต่ในวงการอายุเท่าผมมีไม่เยอะหรอกเป็นเพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละ เขาชอบมาเกาะแก่ผมตั้งแต่เด็กแล้วมีรูปตอนเด็กคนก็ยืนอยู่ตั้งเยอะนะมีเด็กมีอะไรเขาก็มาเกาะอยู่ข้างหลังผมมายืนเกาะอยู่เงี้ย
เอ อชอบชอบจริงๆหนูชอบน้องมาตั้งนานแล้วแหละ